แยกกับเพื่อนแล้วนะฮะ เพื่อนก็กลับไป เซ็นทรัลนะครับพี่เสือก็ ลงสถานีTsimShaTsui พอลงสถานีนี้นะฮะก็จะเดิน ขึ้นไปบน ข้างบนนะเพราะอันนี้มันอยู่ใต้ดินนะครับ แล้วก็เดินไปโรงแรม มาดูว่าเงินเราเหลือเท่าไหร่นะ เหลือ92นะฮะ ค่าโดยสาร 7.4 74 28 บวกเศษก็36 บาทครับ ออกประตู A1 ถ้าเราต้องการจะเร็วนะฮะให้ชิดซ้ายเลยฮะ ถ้าใครไม่รีบก็ให้ชิดขวานะฮะ อันนี้คือถ่ายยาวๆเลยนะฮะไม่ได้ตัดต่อเลย นะออกมาจาก นะTsimShaTsui station นี่นะครับ ออกมาก็เดินข้ามถนน เลี้ยวขวา นะฮะก็ ถ่ายแบบ real time นะโรงแรมที่พี่เสือพักมันจะเป็นแบบโฮสเทลนะฮะ โฮสเทลคือ เหมือนเจ้าของบ้านหรือ เจ้าของร้านค้านะครับ เอาพื้นที่ที่เหลือจากการอยู่เองจากการขายของชั้นล่าง นะมาแบ่งเป็นห้องๆล็อกๆนะฮะให้คนอาศัยอยู่นะครับ ให้คนมาเช่าเนาะนะครับนะซึ่งข้างล่างเนี่ยนะฮะก็จะเป็น เซเว่นนะครับ นี่นะฮะทางขึ้นนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปนะฮะ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ แล้วก็ ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะชั้น2นี่เป็นของผู้หญิงนะครับ นะฮะ เป็นชั้นผู้หญิงนะสำหรับชั้น2 sorry มันคล้ายๆตึกแถวนะครับ จนมาถึงชั้น3นี่แหละนะครับ ที่เป็นชั้นผู้ชายนะฮะ ถึงแล้วนะครับ เราก็ต้องมีรหัสนะครับ เปิดเข้าไปนะฮะเอารหัสอยู่ในโทรศัพท์นะฮะแป๊บนึง อันนี้จะมี หลายห้องนะครับผม A B C D นะครับ พี่เสืออยู่ห้อง A นะฮะ 000753 จะมีเตียงนะครับ2ชั้นนะฮะ2จุดนะครับอยู่ในห้องนะครับ พี่เสือนอนอยู่ นะหมายเลข2นะฮะคือตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะเปิดไฟก่อนนะครับ อ้าวนี่นะฮะให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ข้อดีของการนอนโฮสเทลคือ นะฮะราคาถูกนะประหยัดนะคุณผู้ชม อันนี้ตกคืนละ นะ800 บาทนะครับ800 กว่าๆนะฮะถ้าเราไปนอนโรงแรมก็ขั้นต่ำก็น่าจะ 1,800 2,000 เนาะนะครับ เปิดเข้ามาแล้วก็ นี่นะฮะอันนี้จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้าตู้เก็บของ นะเก็บกระเป๋าเดินทางนะครับ นะคืนแรกที่มาเนี่ยอยู่กันเต็มเลยนะครับ4 เตียงนะครับ นี่นะมองลงไปข้างล่างนะก็เห็นผู้คนเห็นรถติดนะฮะนู่นคือสถานีรถไฟฟ้านะฮะTsimShaTsuiที่พี่เสือเดินขึ้นมาตะกี้นี่นะครับผมนะครับ ย่านนี้จะเป็นย่าน นะออฟฟิศย่านธุรกิจนะครับ คล้ายๆสีลมนะครับ เป็นห้องแอร์นะคุณผู้ชมนะฮะ ปลั๊กนะฮะใช้รวมกันตรงจุดนี้ได้นะมีโต๊ะทำงานนะครับ หรือ นะครับ นะชาร์จที่เตียงนอนนะครับแล้วก็มีปลั๊กให้อีกนะอีกจุดหนึ่งนะฮะ ก็สะดวกมากนะครับ นะข้างล่างก็มีรองเท้าแตะให้นะฮะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะใช้รวมกันนะครับมี2ห้องนะครับผม ห้องน้ำมี2ห้องนะฮะ แล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ เปิดไฟตรงไหนอ่ะนะครับห้องอาบน้ำนะมีแชมพูสบู่ให้นะฮะ มีอ่างนะล้างมือล้างหน้า นะพร้อมนี่นะให้ใช้ฟรีเลยนะครับ แปรงสีฟันยาสีฟันนะฮะ ไม่อั้นเลยนะครับมีไมโครเวฟให้ใช้นะเผื่อใครจะไปซื้ออะไรมาแล้วก็มาอุ่นทานนะครับผม นะมีตู้เย็นให้ใช้รวมกันนะฮะ แล้วก็เขาน่ารักมากเลยนะฮะมีมาม่ามีขนมมีนมนะให้กินฟรีนะครับ นะแล้วก็นี่นะครับ นะตู้กดน้ำร้อนนะฮะ น้ำเย็นนะครับ มีชาให้ชงดื่มฟรีด้วยนะครับ นี่ก็มุมนั่งพักผ่อนเล่นๆนะฮะชิลๆนะสบายๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะที่ดีมากๆเลยสำหรับการไปเที่ยวต่างประเทศและต้องการ save ค่าใช้จ่ายนะฮะก็คือการมานอนโฮสเทลแบบนี้นั่นเองนะฮะ ยือจูนะครับอยู่ที่ย่านTsimShaTsuiนะชื่อโฮสเทลยือจูนะครับ เดี๋ยวพี่เสือก็จะไปรีวิวลงในนะกลุ่มคนเที่ยวต่างประเทศกลุ่มคนเที่ยวนะฮ่องกงนะครับให้เขาเห็นนะว่าการมาพักที่นี่มันดียังไงสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับสวัสดีครับ